สวัสดีเนาะครับผม สวัสดียามเช้าๆเนาะครับเนาะ มื้อนี้ มาจบกับ มาบนบาทที่เก่านะครับเนาะแต่ว่าก็จะพิเศษแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะสำหรับเช้านี้เนาะครับผมเนาะก็ เป็น เนาะ ครบรอบคล้ายวันเกิดของตัวเจ้าของเองเนาะครับเนาะ จะ มาป้อนบาตรให้ยาคูเนาะครับผมเนาะ กับ บ่าวจุกก็ป้อนคู่มื้ออยู่แล้วนะครับเนาะ ก็จะใส่บาตรทุกวันอยู่แล้วเนาะครับเนาะ เป็นกิจวัตรประจำวัน ของตัวผมเองอะเนาะครับ ทุกเช้าก็ต้องมาทำก่อนเนาะครับก่อนจะ ออกไป ค้าขายเนาะครับทำมาค้าขายต่อไปนะครับผมเนาะเดี๋ยว เว้าแล้ว <laughs> บ่าวจุกกลับไป ป้อนบาตรก่อนเนาะครับเนาะเออยาคูยาคูเพิ่นมาแล้วเนาะครับเนาะมาครับเดี๋ยวไปป้อนบาตรซะก่อนเนาะครับเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับเนาะในการ ป้อนบาตรในเทื่อนี้ของข้าพเจ้านะครับผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ได้ทำสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะขอส่งผลถึงท่านสุผู้สุคนแล้วกันเนาะครับผมเนาะสาธุสาธุสาธุเนาะครับเดี๋ยวให้เบิ่งอยู่คู่ แต่น้อยเนาะครับเนาะถ่ายคลิป เนาะครับผมเนาะแล้วก็ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่น้องๆนะครับ มีความสุขความเจริญแล้วกันเนาะครับผมเนาะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะครับผมเนาะแล้วก็คิดสิ่งเลิกอะขอให้ประสบความสำเร็จเนาะสุขสุขคนแล้วกันเนาะสุขกายสบายใจครับ